ตัวอย่างการควบคุมบอร์ด Arduino ด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ PC ผ่านทางพอร์ตอนุกรม ในตัวอย่างนี้จะแสดงการควบคุมการติดดับของ LED 4 ดวง โดยใช้โปรแกรม Processing รันบน PC สร้างเป็นรูปของสวิตช์ควบคุมการติดดับของ LED แต่ละดวง ซึ่งเมื่อเราแตะสวิตช์หรือใช้เมาส์คลิกเพื่อให้ LED ดวงหนึ่งติด แตะดวงที่สองอันที่สองอันที่สามเช่นเดียวกันเมื่อต้องการจะให้ดับสำหรับรายละเอียดสามารถหาดูได้จากเว็บไซต์ ePlearn นะครับ